สวัสดีครับผมช่างนนท์จาก SQ-Shop Service Center ครับวันนี้นะครับ มีนัดหมายกับลูกค้านะครับก็ อันนี้ช่วงบ่ายนะครับอันนี้คันอีกคันหนึ่งนะครับ
อ๋อ
อาการก็คือจอเสื่อมนะครับเป็นตัว จอเดิม โตโยต้า อินโนว่า ครับอันนี้ลูกค้านัดหมายล่วงหน้าแล้วนะครับก็ นะครับเตรียมอะไรเตรียม
ถ่ายคลิปหน่อยนะ
อุปกรณ์ให้ลูกค้าได้เรียบร้อยนะครับ
จอเสื่อมนะฮะ จอเสื่อม เดี๋ยวนะ
ก็ใช้ระยะเวลาในการทำ
โอเคเดี๋ยวแกะเลยก็ได้
ไม่นานเพราะว่าถ้าเตรียมอะไรนะครับตัวนี้นะครับ ขึ้นนะครับขึ้นห้องช่างก็จัดการนะครับ ซ่อมให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ จอเสื่อมถือว่าอาการยังไม่หนักนะครับตัวนี้ครับ แต่ front ตัวนี้มันเป็น front โรงงาน Panasonic นะครับเสียงมันจะดีหน่อย เพราะ Panasonic ก็ผลิตท่อ Alpine นะครับ เนี่ยเสร็จแล้วก็จะประมาณอย่างนี้นะครับโอเคขอบคุณลูกค้าด้วยครับสวัสดีครับ